สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเออีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องหน่วยพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม ในหน่วยนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น ก่อนอื่นครูเอมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องไปชมกันเลย
น้องไข่เจียวเป็นคนตรงต่อเวลา คุณแม่บอกว่าการตรงต่อเวลาเป็นเรื่องที่ดี น้องไข่เจียวไม่เคยไปโรงเรียนสาย เพราะน้องไข่เจียวตื่นแต่เช้า เมื่อทำธุระเสร็จ น้องไข่เจียวก็จะไปโรงเรียนเผื่อเวลาไว้ เพราะไม่รู้ว่าจะเจอเหตุขัดข้องอะไรหรือเปล่า อย่างเช่นวันนี้ คุณครูพาไปทัศนศึกษา นัดให้นักเรียนทั้งห้องมารวมตัวกันที่โรงเรียนตอนเจ็ดโมงครึ่ง น้องไข่เจียวก็ตื่นเช้า ทำธุระส่วนตัวเสร็จตอนเจ็ดโมง พอมีเวลาเหลือ น้องไข่เจียวก็ตรวจกระเป๋าดูว่าลืมของอะไรหรือไม่ ก่อนจะออกเดินทางไปโรงเรียน น้องไข่เจียวมาถึงโรงเรียนตอนเจ็ดโมงสิบห้า มีเวลาเหลืออีกสิบห้านาที ก็นั่งคุยกับเพื่อนๆเล่นได้สบาย ตอนเจ็ดโมงครึ่ง เพื่อนๆบางคนยังมาไม่ถึง ก็ต้องรอให้เพื่อนมาครบก่อน ถึงจะออกเดินทางได้ จนกระทั่งเจ็ดโมงสี่สิบ เด็กชายบอย เพื่อนคนสุดท้ายมาถึง เขาบอกคุณครูว่าเขาใช้เวลาเดินทางมาโรงเรียน สิบ นาที วันนี้เขาออกเดินทางตามปกติ แต่บังเอิญว่ามีเหตุทำให้รถขัดข้อง ก็เลยมาถึงโรงเรียนช้า คุณครูจึงดุเด็กชายบอย บอกว่า ถ้าเรามีนัดอะไรต้องเผื่อเวลาไว้ล่วงหน้า การเป็นคนไม่ตรงต่อเวลา จะทำให้ผู้อื่นมองว่าเราเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ และถ้าเขามาช้ากว่านี้อีกนิดนึง คุณครูก็จะเพื่อนๆไปทัศนศึกษาโดยไม่รอ เด็กชายบอยก็จะไม่ได้ไปเที่ยว เพราะว่าตัวเองเป็นคนไม่ตรงต่อเวลา การที่เราเป็นคนตรงต่อเวลานั้น จะช่วยให้เราเป็นคนที่ขยันขันแข็ง มีความกระตือรือร้น รักที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ ช่วยให้เราไม่เฉื่อยชา เป็นคนมีระเบียบวินัย สามารถจัดการสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีระ
เด็กๆสำหรับนิทานที่คุณครูเอ๋นำมาฝากในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลาคือการที่เรามีความรับผิดชอบในสิ่งที่เรากำหนดไว้ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนในวันเปิดเรียน เราก็ไม่ควรมาโรงเรียนสายนะคะ ต้องมาให้ทันเวลาในการเข้าแถว หรือแม้กระทั่งการทานอาหาร เด็กๆก็ต้องทานอาหารให้ตรงต่อเวลานะคะ ไม่เช่นนั้นเด็กๆก็จะปวดท้องนะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือถ้าเด็กๆเล่นหรือสร้างข้อตกลงกับคุณพ่อคุณแม่ เอาไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการเล่นโทรศัพท์ การเล่นเกม ถ้าหมดเวลาแล้วเด็กๆก็ต้องทำไมคะ ใช่แล้วเด็กๆก็จะต้องเลิกเล่นตามเวลาที่คุณพ่อคุณแม่กำหนดด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้ความรับผิดชอบในเรื่องต่อไป ความรับผิดชอบต่อตนเอง คือการที่เด็กๆรู้จักบทบาทและหน้าที่ของตนเอง อย่างเช่น ในช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อเราออกนอกบ้านหรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้าน เราก็จะต้องสวมสวมใส่แมสหรือแม้กระทั่งล้างมือบ่อยๆ นั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมหลังจากที่เด็กๆเล่นของเล่นแล้ว หลังจากนั้นเราจะต้องทำยังไงนะ ใช่เลย เราจะต้องเก็บของเล่นเข้าที่ทุกครั้งนะคะ และอีกหนึ่งอย่าง อย่างเช่น การทานขนม ถ้าเด็กทานขนม เมื่อเด็กๆทานขนมเสร็จแล้ว จะมีถุง มีเศษขยะ เราต้องเอาไปทิ้งที่ไหนนะคะ อะไรนะคะ อ๋อ ใช่แล้ว เราอย่าลืมเก็บขนม ซองขนม หรือแม้กระทั่งเศษขนมที่เราทานหก เราก็เก็บลงถังขยะทุกครั้งค่ะ ความรับผิดชอบต่อผู้อื่น คือการรู้จักบทบาทหน้าที่ต่อส่วนรวม ครอบครัว เพื่อนนะคะ อย่างเช่น เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆต้องช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ค่ะ ขอร้องหรือบอกให้เราทำอะไร เราก็ช่วยเหลือและทำตามผู้ใหญ่นะคะ และที่สำคัญในการเล่นร่วมกับเพื่อนๆ เมื่อเราเลิกเล่นเสร็จแล้ว เราก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนๆ เก็บของนะคะ ความรับผิดชอบในเรื่องการทำความสะอาดบ้านหรือห้องเรียน คือการแบ่งหน้าที่และการช่วยเหลือการทำความสะอาด ได้แก่ การกวาดบ้าน การถูบ้าน การเก็บขยะ และการเก็บของเข้าที่เมื่อเลิกเล่นค่ะ ความรับผิดชอบในการช่วยเหลือตนเอง คือการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเด็กๆ ได้แก่ หลังจากที่เด็กๆตื่นนอนแล้ว เด็กๆก็พับที่นอนเข้าที่ อาบน้ำแปรงฟัน สวมเสื้อผ้าใส่เอง ทานข้าวเอง สวมใส่ถุงเท้ารองเท้าเองนะคะ กันบ้างคะเด็กๆ ลองบอกครูเอ๋สิคะว่าพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคมมีอะไรบ้าง หนึ่ง การตรงต่อเวลา สอง ความรับผิดชอบต่อตนเอง สาม ความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สี่ การทำความสะอาดบ้านและห้องเรียน ห้า ข้อสุดท้ายก็คื การช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันค่ะ การบ้านในสัปดาห์นี้ให้เด็กๆดูภาพแล้วเขียนเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ภาพความรับผิดชอบของเด็กๆในชีวิตประจำวัน แล้วอย่าลืมส่งการบ้านมาในไลน์ของห้องเรียนด้วยนะคะ